สวัสดีครับทุกคน อยู่ที่เขาอกทะลุ ว่าจะ ลองปั่นจักรยานลงฮะ 1,066 ขั้น แต่ ก่อนจะลงได้ก็ต้อง ไปแบบนี้นะครับ เพราะมีขึ้นลงทางเดียว ดูกันว่าจะได้ไหม ก่อน คนขี่รถ รถก็ต้อง ขี่คนก่อน785 ขั้น เขาอกทะลุ 1,066 ขั้น แต่ว่า ตรงนี้ มันชันครับ ลบไป 33 ขั้น เหลือ 1,033 ขั้นกับ ขยันทอก
สุดยอดมากครับ
ครับขอบคุณครับ
เดินขึ้นเองแทบแย่
เลี้ยวไม่ได้ โห ชันจัด เอาจากข้างล่างดีกว่า ตอนนี้ชันเกินนะเดี๋ยวข้างล่าง โอเค ตรงนี้ โอ้โห เบรกล้อล็อก ขอโทษครับ ล้อหลังล็อกได้ฮะ ล้อหน้าล็อกนี่ เป็นเรื่องเลย เบาๆ โอ้ สุดยอด ไปต่อ โอ้โห ล้อหลังล็อกก็ได้ แต่ล้อหน้าล็อกนะ เป็นเรื่องครับ ชันมาก ล้อหลังล็อกก็ยังไหลอยู่เลย โอ้ กดดัน อ๋อตรงนี้พอได้ โอ้เลี้ยวไม่ได้ แค่จัด ปวดมือ โอ้ปวดแขน ปวดมือ โทษครับ เอ้ย สุดยอด ชันจัดตรงนี้ ขอบคุณราวบันได เล็บอยู่บ่อย ที่ช่วยเบรก มือไวกว่านะ โอ้โหเลี้ยวไม่ได้ อาจจะดูน่าเบื่อ ในวิดีโอน่าเบื่อแต่ว่า ของจริงโคตรลุ้นอ่ะบอกเลย สุดยอด ล้อหลังเบรกล็อกแล้วล็อกอีกครับ ล้อหลังเบรกล็อกเลยเนี่ย สุดยอด เบาเบาเบาเดี๋ยวเลี้ยวไม่เข้า โอ้โห ปวดมือ
ข้างบนมีคนบ้าง
เมื่อกี้ขึ้นไป2คนครับ
มีคนวันนี้
ค่ะ
ตอนขึ้นขึ้นยังไงลูก
แบกขึ้นครับ ปวด ปั่นไม่ได้ เพราะปวดมือมาเลย
อ๋อไปเอาลงหาลงอย่างเดียว
ครับ
โอ้โห
เอื้อ โอ้เขาโค้งไม่ได้ สุดยอดครับ กี่นาที 7 นาทีกว่า คนลุ้นอ่ะในวิดีโอนี่แบบ อาจจะดูน่าเบื่อค่อยๆลงแต่ว่า ลงไวไม่ได้เบรกไม่อยู่ สุดยอดนี่เบรกล้อหลังล็อกยังไหลอ่ะนี่เมื่อกี้ชนกับขอบ ชนแรงเลย สุดยอดสุดโต